สวัสดีครับ สวัสดีแฟนราชันชุดขาวทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องนัทกาสตีย่านะฮะ อัปเดตข่าวสารรายวันยามเย็นประจำวันพุธที่ 4 ธันวาคม 2567 นะครับ กลับมาอัปเดตข่าวสโมสรกันเหมือนเดิม บวกปรีวิวก่อนเกมนะครับ เกมกลางสัปดาห์กลับมาอีกแล้วนะครับผม ก็คืนนี้เรอัลมาดริดจะบุกไปเยือนแอตเลติกบิลเบานะครับที่สนามซานมาเมสซึ่งเป็นเกมที่ไม่ง่ายแน่นอนนะครับ การไปเยือนซานมาเมสเนี่ยโอ้โหทุกปีนะ จำได้ไหมปีที่แล้ว โจ้ยิงได้นะทำท่านี้เนี่ยโอ้โห แจกกล้วยเพียบเลย <laughs> นะครับอ่ะเดี๋ยวไปปรีวิวกันหน่อยนะครับผมแต่วันนี้ก็มีข่าวอัปเดตด้วยนะครับ มีข่าวของทีโบกุกตัวที่มาแล้วนะฮะซาอุกลับมาแล้ว อยากได้กุกตัวไปร่วมทีมที่ซาอุดิอาระเบียนะครับอ่านเนื้อหาเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาตามกันนะ แล้วก็มีข่าวของทางดานี่การ์บาฆาลนะครับ ตอนนี้เจ็บไปจริงแต่ว่าเพิ่งได้รางวัล นะครับ รางวัลอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วยปรีวิวก่อนเกมคืนนี้กับแอตเลติกบิลเบาที่สนามซานมาเมสเวลา 3:00 นนะครับ โอ้โห เวลานี้ดีมากๆนะอ่ะโอเค ทั้งหมดนี้เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยสำคัญมากๆนะครับ คนละ1ไลค์1แชร์นะ ก็พรุ่งนี้ ผมคิดว่าหลายๆคนน่าจะหยุดเนาะวันพ่อ นะครับ ผมก็เป็นหนึ่งคนที่ได้หยุดเหมือนกัน แต่ พรุ่งนี้มัน มีธุระด้วย นะ คือแบบนี้ผมอะดูบอลแน่คืนนี้นะครับผมแต่พรุ่งนี้เนี่ย ประมาณ 60-40 อะว่าจะมาไลฟ์หรือเปล่าอะอยากมาไลฟ์นะฮะอยากมาไลฟ์แบบช่วงเย็นเหมือนเดิมอะนะฮะซึ่งหวังว่าจะ ทำอะไรเสร็จสรรพให้ทันจบวันก่อน แล้วค่อยมาไลฟ์ตอนเย็นนะครับในวันพรุ่งนี้นะ เดี๋ยวลองมาดูกันนะครับ ไม่อยากพลาดอะนะครับ เดี๋ยวลองมา ดูเวลาอีกทีนะครับ แต่ถ้าไม่ได้มาจริงๆก็ขออภัยด้วยนะครับ แต่จะพยายามมาให้ได้นะครับไลฟ์หลังเกมนะอ่ะโอเค ขอพาไปเริ่มกันที่รางวัลกันหน่อยนะครับ อันนี้ก็ไปแสดงความยินดีกับดานี่การ์บาฆาลนะครับ ผมก็ประกาศ Official นะครับ บอกว่าดานี่การ์บาฆาลนะฮะคว้ารางวัล Seven Star Award นะครับผมของหน่วยงาน RFFM นะครับคืออะไรนะครับ คือ RFFM เนี่ยย่อมาจาก Real Federación de Fútbol de Madrid นะครับผมก็เป็นสหพันธ์ฟุตบอลแห่งกรุงมาดริดนะซึ่งเป็นถ้วยรางวัลเนี้ยประจำฤดูกาลที่แล้วนะครับผม 23-24 แต่เพิ่งมามอบนะฮะ แล้วก็มีอีกรางวัลหนึ่งนะครับก็คือสโมสรยอดเยี่ยมประจำกรุงมาดริดนะครับก็เรอัลมาดริดนี่แหละนะตัวแทนที่ไปรับก็เป็นซานติอาโกโซราดีนะครับอ่ะกลับมาคุยที่เรื่องรางวัลของทางดานี่การ์บาฆาลกันหน่อยนะครับคือรางวัลนี้คือ มาจากไหนได้ยังไงนะครับคือเขาบอกว่า เป็นนักเตะ สเปนอะที่ทำคุณงามความดีคุณวุฒิให้กับสเปนนะครับแล้วยิ่งอยู่ในกรุงมาดริดด้วยเนี่ยก็ได้แน่นอนอะไรแบบนี้นะครับคือ เป็นนักเตะที่โลดแล่นนะอยู่ในสเปนนะครับผมแล้วก็สัญชาติสเปนนะแล้วก็ได้รางวัลนี้ก็ไม่แปลก นะฮะแต่ถามว่าทำไมแบบ โรดี้ก็สเปนแต่โรดี้เขาไปอยู่ที่อังกฤษไงนะครับผมไม่ได้ทำคุณงามความดีอะไรให้กับนะชาติบ้านเกิดอะไรแบบนี้นะครับคือชาติบ้านเกิดอ่ะก็คือบอลยูโรนี่แหละแต่หมายถึงว่าการที่ได้โลดแล่นการที่ได้ทรงคุณวุฒินะอยู่ในสเปนเนี่ย คือเป็นดานี่การ์บาฆาลนะครับผมรางวัลนี้เป็นรางวัลกิตติมศักดิ์ซะมากกว่าคือไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมากไม่ต้องทัวร์ลงหรือว่าอะไรหรอกนะคือเขามอบให้ด้วยแบบเป็นเกียรตินะครับไม่ได้แบบว่าเอ้ยแข่งกันมามีการบทไม่มีนะครับผมอันนี้คือเรื่องเกี่ยวกับเกียรติยศนะครับก็ยินดีด้วยนะฮะกับดานี่การ์บาฆาลนะครับที่ได้รางวัลนี้นะช่วงนี้ก็พักฟื้นไปนะครับผม อ่ะโอเคไปต่อกันที่เรื่องราวของทางทีโบกุกตัวกันหน่อย ไม่เคยเป็นข่าวเลย นะกับทางซาอุนะครับอันนี้เพิ่งมาเป็นข่าวแรกนะครับแล้วคนที่รายงานเนี่ยโคเซ่เฟลิกซ์ดิอาสบก.มาก้าด้วยนะครับอ่ะเขาบอกว่านะครับBreaking นะซาอุดิอาระเบียเนี่ยต้องการตัวทีโบกุกตัวนะครับในด่านตัวหลักวัย 32 ปีของเรอัลมาดริดในตลาดซัมเมอร์ 2025-26 นะครับคือซัมเมอร์หน้านั่นแหละนะ แล้วก็โดยซาอุเนี่ยพร้อมนะครับที่จะเสนอเงินก้อนโตนะที่ไม่เคยให้ผู้รักษาประตูคนไหนมาก่อนโอ้โหอีกแล้ว เรื่องเงินอีกแล้ว นะแต่นะฮะในตอนนี้กุกตัวนะครับยังไม่คิดที่จะออกจากเรอัลมาดริดนะครับและเขายังมีความสุขดีกับมาดริดนะครับส่วนสื่ออย่างโกเปนะครับก็ออกมาแบบ เสริมในส่วนที่ว่ามีความสุขนะโกเปบอกว่ากุกตัวเนี่ยตั้งใจนะมีความมุ่งมั่นมากที่จะต่อสัญญากับเรอัลมาดริดออกไปอีก2ปีนะครับจนถึงมิถุนายน 2028 นะคือสัญญาตอนนี้ของกุกตัวนะครับซึ่งถึง 2026 นะครับแต่ เขาอยากนะขยายอีก2ปีในตอนนั้นก็คือ โหอายุอนาเท่าไหร่วะเนี่ยถ้าถึงตอนนั้นนะก็30ไปปลายแล้วอ่ะน่าจะ35 36นะฮะ คือถึงตอนนั้นนะไม่แน่นะมาดริดอาจจะปล่อยก็ได้นะครับถึงอายุประมาณ35อะไรแบบนั้นนะฮะ โกเปยังบอกอีกว่านะครับในตอนนี้เนี่ยตัวแทนของกุกตัวนะครับยังไม่ได้แบบรับข้อมูลอะไรเลยนะ เกี่ยวกับการเซ็นสัญญากับทีมในซาอุเนี่ยตามที่เป็นข่าวคือรู้ เขาบอกว่าตัวแทนหรือเอเย่นของกุกตัวเนี่ยรู้ว่าทางซาอุสนใจแต่ไม่ได้มีการยื่นไม่ได้มีการโทรเข้ามาพูดคุยอะไรกับทางเอเย่นเลย นะณเวลานี้ก็เป็นเพียงแค่ข่าวให้ความสนใจนะครับแต่ผมว่าถ้ามีช่องทางนะซาอุเอา โอ้โห32จริงนะแต่ ยัง top อยู่อะ แล้วผู้รักษาประตูอย่างที่เราบอกอะเล่นได้ยาวๆนะครับไปถึงอายุแบบ35 36 37นู่นอะนะ ที่เราคุยกันมาตลอดนะครับผู้รักษาประตูเนี่ยอายุที่กำลังเป็นวัยพีค30นะฮะไม่เหมือนนักเตะนะนักเตะอันนี้จะประมาณ24 25 26 27อะไรแบบนี้เนาะที่เป็นวัยพีค นะครับผมว่าใช้ได้ยาวนะแล้วยิ่งเขาอยากต่อสัญญากับสโมสรเพิ่มไปถึง2028เนี่ยก็ขยายไปอีกเมื่อขยายไปอีกอะสมมุติเขาอยู่จากตอนเนี้ย32แล้วอยู่ไปถึง2026ใช่ไหมก็อีก2ปีแล้วต่อไปอีก2ปี2028อ่ะสมมุติเหลือ1ปีสุดท้ายนะครับ ถึงละปี2027นะครับเหลือ1ปีสุดท้ายตอนนั้นค่อยขายก็ได้ นะฮะก็ยังไม่แบบเสียหายอะไรมากแต่ตอนนี้กุกตัวเนี่ยยัง top form แต่ผมไปดู อะไรนะเขาบอกว่าเป็นคอมเมนต์ใน Twitter ของแฟนบอลต่างประเทศแฟนบอลไม่ดีต่างประเทศนะครับเขาแตก เสียงนะเสียงแตกนะครับคือแบบ ต้องบอกว่าส่วนหนึ่งอยากให้กุกตัวอยู่นี่แหละเพราะว่ายังมั่นใจในฝีมือแบบโอ้โหยังไม่ drop เลยแบบนั้นนะครับส่วนหนึ่งบอกว่าอยากให้อันเดรลูนินเนี่ยได้ขึ้นมาแล้ว นะตอนนี้ถึงเวลาที่ลูนินต้องขึ้นมาเป็นมือหนึ่งแล้วอะไรแบบนี้ นะเห็นด้วยทั้งสองทาง แต่มันต้องเลือกทางใดทางหนึ่ง นะครับหวังว่าอันเช่จะหย่อนลูนินลงไปบ่อยๆแล้วกัน นะในช่วงนี้หรือว่าเมื่อไหร่กุกตัวเจ็บอีกก็เป็นเวลาของลูนินนะครับแต่เขายัง top อยู่นะก็หวังว่าให้เขาเนี่ย save ให้กับทีมไปยาวๆก่อน นะครับ และปิดท้ายด้วยปรีวิวก่อนเกมนะครับคืนนี้เรอัลมาดริดจะบุกไปเยือนแอตเลติกบิลเบานะครับที่สนามซานมาเมสเป็นลาลิก้าสเปนนัดที่16ของฤดูกาลนะครับแต่ยังเป็น15ของเรานะครับณเวลานี้เราตามบาซ่าอยู่4แต้มเพราะว่าเมื่อคืนนี้บาซ่าบุกไปชนะมายอร์กา 5-1 สุดยอดถล่มคืนฟอร์มนะครับผมก็ตอนแรกอะห่าง1แต้มใช่ไหมแล้วก็แข่งน้อยกว่า1นัดนะฮะแต่ครั้งนี้เดี๋ยวบาซ่าเขาห่างไปละ4แต้มเดี๋ยวเราเนี่ยแข่งคืนนี้แล้วก็แข่งน้อยกว่า1นัดใช่ไหมแต่คืนนี้นะครับเดี๋ยวถ้าเราลงแข่งไปเนี่ย มันก็หวังว่าชนะมั้งหรือเปล่า ถ้าชนะก็จะขยับไปเป็น1แต้มเหมือนเดิมนะครับ ก็หวังว่านะคืนนี้จะทำได้นะครับผมแต่โหแอตเลติกบิลเบาในซานมาเมสไม่ธรรมดาแน่นอนนะครับอ่ะไปดูความพร้อมก่อนเกมของทั้งสองทีมกันหน่อยนะครับฝั่งเจ้าบ้านนะครับแอตเลติกบิลเบาของโค้ชเอเนสโต บาเบเดนะครับผมปัจจุบันก็รั้งอันดับ4นะครับ5เกมหลังสุดนะครับในลาลิก้าก็ชนะ2นะครับเสมอ3เฉพาะในลาลิก้านะครับเกมนี้จะไม่สามารถใช้งานนักเตะได้เพียงคนเดียวนะครับได้แก่อันเดรเอเรล่านะส่วนคนอื่นๆพร้อมนะฮะพร้อมลงตัวจริงทั้งหมดนะครับพี่น้องวิลเลียมไม่ต้องกลัวนะได้เล่นหมด <laughs> นะฮะ ส่วนฝั่งทีมเยือนเรอัลมาดริดนะครับของโค้ชอันเช่นะครับปัจจุบันรั้งอันดับ2นะครับตามจ่าฝูงอยู่4แต้มอย่างที่บอกนะครับแต่ถ้าณเวลานี้นะครับแข่งน้อยกว่า2เกมแต่ถ้าเกมนี้ผ่านไปก็จะแข่งน้อยกว่า1เกมเหมือนเดิมนะครับผมข่าวดีนะฮะเกมนี้ได้ชูอามินี่กลับมานะครับแล้วก็มีชื่อลุ้นลงเป็นตัวจริงด้วยนะครับแต่ ยังคงต้องรอดูความฟิตจนถึงนาทีสุดท้ายก่อนนะส่วนนักเตะที่มีอาการบาดเจ็บก็ยังคงเป็นหน้าเดิมๆนะครับผมมิลิเตาอาลาบากาบาคาวินิซุสแล้วก็กามาวิงกานะครับอ่ะไปดู squad list หน่อยนะครับที่อันเช่พาไปในเกมนี้ด้วยนะเยอะนะถึงทีมเราจะอ่วมนักเตะตัวหลักเจ็บแต่ดึงจากชุดกัสติยาขึ้นมานะมาช่วยกันเยอะมากนะ ผู้รักษาประตูกุกตัวลูนินแล้วก็เซคิโอเมสตรีนะครับกองหลังลูคัสบัตเกตบาเยโคฟรานกาเซียรูดิเกอร์เมนดี้ราอูลอาเซนซิโอเดรามอส <laughs> นะฮะแล้วก็โลเลนโซอากวาโดคนนี้เป็นแบ็คขวาสำรองอีกทีนะครับมิดฟิลด์เบลลิงแฮมนะครับผมบาเวเดโมดริชชูอามินีอาดากือแลนะครับแล้วก็ดานี่เซบายอสกองหน้า เอ็มบัปเป้โรดิโกนะฮะเอนริกบราฮิมแล้วก็กอนซาโลกราเซียนะครับคือมีคนใช่ไหมมีคนตามน้องกราเซียด้วยเนี่ยคือถามผมในเพจนะว่าแบบเอ้ยวันเนี้ย กราเซียไปด้วยไหมไปนะครับ มีคนตามฟอร์มน้องเขาอ่ะไปดู line up 11 ตัวจริงที่คาดจากเว็บโซฟาสกอร์กันหน่อยนะครับผมว่าก็ใกล้เคียงนะแต่ว่าอาจจะมีการปรับเปลี่ยนเล็กน้อยหรือเปล่านะเดี๋ยวลองมาดูกันนะครับมาวิเคราะห์ด้วยกันนะฝั่งเจ้าบ้านมาในแผน 4-2-3-1 นะครับผมก็ผู้รักษาประตูอากิเรซาบาร่านะฮะโอ้โหชื่อนี่รู้เลยนะครับอยู่ที่แคว้นบาสนะ ฮะกองหลังนะครับเบชิเช่วิเวียนนะครับอัลบาเลสแล้วก็เดมากอสนะครับกองกลาง2คนนะครับก็จะมีปาโดสนะครับผมแล้วก็กาลาเลต้านะครับกองหน้ารวมหน้าเป้าทั้งหมดเลยนะครับก็พี่น้องนะฮะนิโก้วิลเลียมส์นะฮะกับยากี้วิลเลียมนะครับปีกซ้ายขวานะโอยันซันเซสนะครับเป็นกลางรุกนะครับแล้วก็กองหน้าเป็นดาโลนะครับแต่ในความรู้สึกผมนะผมว่า หน้าเป้าอ่ะน่าจะเป็นวิลเลียมผู้พี่มากกว่าอียากี้นะฮะอียากี้วิลเลียมน่าจะไปเล่นที่ตำแหน่งเบอร์9ซะมากกว่าแล้วก็ดาโลเนี่ยเล่นปีกขวา เพราะว่าตำแหน่งปีกซ้ายเนี่ยนิโก้วิลเลียมจองนะครับผมเขา top มากตำแหน่งนี้นะ อ่ะไปดูทีมเรากันหน่อย 4-3-3 นะครับผมก็อย่างเหมือนเกมที่แล้วนะครับบางจังหวะก็ให้แบบ จูดเบลลิงแฮมสอดขึ้นไปตรงกลางเหมือนเดิมนะครับแล้วก็หุบ มิดฟิลด์2คนเข้ามาอยู่ด้านในนะครับอ่ะมาดูแผน 4-3-3 ก่อนนะครับทีโบกูตัวเฝ้าเสานะครับผมก็ลูคัสบัตเกตนะครับราอูลอาเซนซิโอรูดิเกอร์แล้วก็เมนดี้เกมนี้เนี่ยมีหลายสื่อ confirm มากนะครับว่าเมนดี้จะได้ลงเป็นตัวจริงนะฮะกองกลางนะครับเบลเบเด้เบลลิงแฮมแล้วก็โมดริช แต่ผมคาดว่าในตำแหน่งโมดริชเนี่ยอาจจะเป็นดานี่เซบายอสมากกว่า นะครับหรือถ้าอันเช่จะ rotation ก็เข้าใจได้นะฮะกองหน้านะครับโรดิโกบราฮิมดิอาสแล้วก็คิเลียนเอ็มบัปเป้เล่นเป็นปีกซ้ายเหมือนเดิมนะครับอ่ะซานมาเมสนะครับผมโอ้โห ไม่ใช่ง่ายอยู่แล้วนะฮะคือเราไปเยือนหอบนะฮะ บาง คือผลมันออกได้ทุกหน้าเลยอะเสมอแพ้ชนะนะครับ คือขอเป็นอย่าแพ้แค่นั้น คืออยากให้ชนะไปเลยแต่ขออย่าแพ้เท่านั้น นะครับ ผมว่าคงยิงไม่ได้เยอะเท่าไหร่ นะในบ้าน ของทางแอตเลติกบิลเบาเนี่ยเพราะว่าแฟนบอลนะครับในซานมาเมสเนี่ย คือเสียงกระหน่ำแน่นอน อ่ะทุกคนให้เท่าไหร่พิมพ์มาบอกกันได้ ผมฟันธงลืมไปฟันธงก่อนนะ ด้วยสถิติที่เราเคยไปเยือนนะครับรวมไปถึงฟอร์มณเวลานี้นักเตะที่เจ็บ บาดเจ็บณตอนนี้ก็ต้องบอกว่า เกมนี้ก็ กลัวนะกลัวจะไม่ชนะนะครับผมแต่ก็หวังให้ทีมชนะนะเอาชนะไปก่อนแล้วกัน <laughs> ไม่อยากแบบฟันธง2สกอร์อะไรแบบนั้นนะเอาชนะไปก่อนนะครับ2-1โดนนำก่อนเสร็จแล้วมันยิง2ลูกรวดนะครับไม่รู้ครึ่งไหนนะแต่มายิง2ลูกทีหลัง นะทุกคนให้เท่าไหร่พิมพ์มาบอกกันได้นะครับ อ่ะและไปฟังบทสัมภาษณ์ของอันเช่กันหน่อยก่อนเกมนะครับอันเช่บอกว่ามันจะเป็นเกมที่ยากนะแล้วก็เราเนี่ย มัน มีความท้าทายเสมอ นะในเกมประเภทนี้เนี่ยบรรยากาศจะยอดเยี่ยมมากๆและเราเนี่ยเจอกับผู้แข่งที่แข็งแกร่งมากเรากำลังทำผลงานได้ดีในขณะนี้และเราเนี่ยจะทำผลงานได้ดีนะในบิลเบา อันนี้น่าจะเป็นความหวัง <laughs> ความคิดของอันเช่นะครับเป้าหมายคือการเอาชนะในเกมนี้และเพื่อที่จะทำแบบนั้นให้ได้เนี่ย เราต้องเล่นให้ดีที่สุดนะแอตเลติกบิลเบาเป็นทีมที่เล่นด้วยความเข้มข้นมีคุณสมบัติเฉพาะตัวและก็พวกเขาเนี่ยทำได้ดีมากนะในซานมาเมสพวกเขาเป็นหนึ่งในทีมที่ดีที่สุดในสเปน ผมเนี่ย ฟังนะผมเนี่ยมักจะทำได้ดีนะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อทีมเนี่ยเล่นได้ดีและมีส่วนร่วมสนับสนุนแม้จะมีปัญหาก็ตามเรากำลังต่อสู้ทุกคนรู้ว่าเราเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นจ่าฝูงนะในรายการต่างๆในเดือนธันวาคมแต่เราเนี่ยต่อสู้และเราอยู่ตรงนี้นะแม้จะเจอความยากลำบากก็ตาม บทสัมภาษณ์เช่นี่มันมั่นใจมากนะเมื่อไหร่ที่วินิซิอุสกามาวิงกาและอาลาบากลับมาเนี่ยเราจะสู้ให้หนักยิ่งขึ้นโอ้โหอันเช่ เอาใจเป็นแฟนชุดขาวไปเลยบทสัมภาษณ์แต่ละครั้ง <laughs> นะ คือบางทีแกก็มั่นใจเกิน บางทีก็ต้องบอกว่า แกก็พูดเพื่อปลุกระดมให้สภาพจิตใจของนักเตะ แบบมั่นคงแข็งแกร่งขึ้น นะครับอันนี้ก็ชื่นชมอันเช่นะอ่ะโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับอัปเดตข่าวแล้วก็ไปรีวิวก่อนเกมนะครับพรุ่งนี้ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดมาเจอกันในไลฟ์สดหลังเกมนะครับในช่วงเย็นๆนั่นแหละ นะแต่ถ้าไม่ได้มาไลฟ์จริงๆอาจจะมีการแจ้งนะครับผมผ่านทางเพจนะแต่อยากมาไลฟ์มากๆนะครับพรุ่งนี้เดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกทีนะครับสำหรับวันนี้ช่องนัทกาสตีย่าขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ